ครับผม
นะคะคันนี้จะเป็นตัวไททันสี่ประตูตัว
อ่ะ
ซี เอ็น จี จากโรงงานเลยพัตเตอร์
ครับผม
นะคะคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะคะราคาพิเศษเอาไปเลยแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ครับผมเดี๋ยวแจ้งลูกค้าก่อนนะครับลูกค้าหลายท่านเลยอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมว่าตัวไททันเนี่ยมันมีตัวติดแก๊สจากโรงงานด้วยติดแก๊สออกมาจากศูนย์เลยนะครับผมก็คือเป็นตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้หลายท่านอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่เรียกได้ว่าตอนนี้ คนหากันเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเป็นกระบะแล้วก็ราคาเนี่ยเทียบเท่ากับรถเก๋งอีโคคาร์เลยนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยยอดจัดนะครับอธิบายถึงยอดจัดนิดนึงตัวนี้มันจัดได้เต็มอยู่แล้วจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับผมผ่อนอยู่แค่ประมาณ หกพัน กว่าๆเท่านั้นนะครับผมลูกค้าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพันหรือเงินเดือนแค่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพัน ก็ออกได้ถูกไหมพี่เหมียวตัวนี้
จ้ะใช่แล้วอ่า
นะครับ อ่ะ
ป้าเดี๋ยวพาไปดู body รอบๆกัน
คันนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับมันเป็นไททันสี่ประตูนะครับผมอ่าและนี่เจ้าของก็เปลี่ยนแม็กมาแล้วนะครับผม
อ่ะ
นะเจ้าของเปลี่ยนแม็กมา
อ่ะแม็กอันนี้เป็นแม็กของเขาตัวใหม่ตัวเดิมของมิซูเลยสี่ด้าสี่อันนะคะแม็กไม่มีการเละเทะอะไรใดๆทั้งสิ้น
ใช่ ครับผม ครับ
อันนี้เติมแก๊สเบนซินนะคะทุกอย่างเดิมๆใหม่ๆการันตีรถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำค่ะ
แน่นอนนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
อ่าบอกราคากันอีกทีครับพี่เหมียว
นะคะคันนี้นะคะมิซูไททันนะคะสี่ประตูคันนี้ราคาโปรๆเลยนะคะ
อืม ครับ
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทติดแก๊ส ซี เอ็น จี จากโรงงานเลยนะคะไม่ต้องกลัว
อันนี้บอกได้เลยนะว่าขึ้นมาบนรถคันนี้แล้วต้องบอกว่าเจ้าของเก่าใช้งานรถมาได้ดีมากๆนะครับรักษาดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่า
นี่หน่อย ค่ะ ค่ะดูแลดีมากเลย
จะเป็นประตูคอนโซลต่างๆนะครับผมหรือว่าเบาะคือทุกอย่างยังตึงหมดเลย ก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับอันนี้ก็เป็นเกียร์แมนนวล
เดี๋ยวไลฟ์สดแป๊บนึงเดี๋ยวโทรไปได้ไหมจ๊ะ
ที่สำคัญนะครับผมตัวเนี้ย
ค่ะ
ลักษณะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้ก็คือภายในไททันเนี่ยจะดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะดูให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตนิดนึงมากกว่ามากกว่ากระบะรุ่นอื่นในปีเดียวกันนะอ่าแล้วก็ วิทยุวิทยุ เอ็ม พี สาม อะไรอย่างนี้ตัวนี้มาครบแล้วนะครับ
อืม
และที่สำคัญคันนี้ไมล์อยู่แค่แสนหนึ่งเท่านั้น
ค่ะ ค่ะหน้าจอใช้ได้นะกดแช่ไว้
ใช่
ทุกอย่างจอเดิมออกมาจากศูนย์เลย อันนี้ก็เป็นเหมือนพวกปาเจโร่เลยค่ะเวลา touchscreen อะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเนี่ยพวกเนี้ยจะมีตัวเน
ใช่ เนี่ยเขาก็จะมี
ดี วีดี
อืม
ที วี ทุกอย่างมีหมดนะคะสำหรับคันนี้คิดดูนะราคาแค่
มีหมด
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อ่า
บาทพัตเตอร์จะได้เอ่อ option ขนาดนี้หรอทั้งเนทั้งอะไรหาไม่ได้แน่นอน
ครับ
รีบโทรกันเข้ามานะคะติดต่อน้องพัตเตอร์หรือคุณมะเหมี่ยวได้เลยนะคะ
เออ ครับผม
ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เบอร์ตามที่เราลงไว้นะคะสำหรับมิตซูไททันสี่ประตูคันนี้แค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนต่อเดือนแค่หกพัน
อืม ครับ
มีที่นี่ที่เดียวโชว์รูมกฤษดาเท่านั้น คุณสามารถออกรถศูนย์บาทนะคะ
เออ
ฟรีดาวน์ได้ โทรติดต่อกันเข้ามา
อืม งั้นวันนี้นะครับผมพัตเตอร์กับพี่เหมียว
อ่า ค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ดูพัตเตอร์และพี่เหมียวจนจบไลฟ์สดนี้นะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ